สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ คลิปนี้จะขออนุญาตแบบรวบรัดแล้วก็รวดเร็วนะครับ เพราะว่า ฝนจะตกแล้ว มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ ด้ามไม้ฝักไม้พร้อมรอยจาร ทั้ง ด้ามและฝักนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ความยาว 11 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ หวายรัดให้ไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเก่าๆเดิมๆ กันทำจากเหล็กดำครับ สวยงามเข้มขลังอลังการมากครับเล่มนี้ แล้วก็มีรอยจารที่ ปลายด้ามด้วยนะครับ ตรงใต้ด้ามของเขา เรียกว่าเล่มนี้นี่ครบวงจรเลยนะครับ ใครที่อยากได้แบบเก่าๆเดิมๆมีรอยจารทั้งด้ามและฝักนะครับ แล้วก็มีที่ฐานเขาเรียกว่าปลายด้ามด้วย เล่มนี้ครบชุดเลย ครบเซตเลย นี่นะครับ เป็นร่องรอย สนิมนะครับ เป็นร่องรอยของความเก่าแก่ ใครที่อยากได้มีดแบบเก่าๆเดิมๆสภาพเหมือนแบบ ผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบัน แนะนำเล่มนี้เลยครับ ผมได้มายังไงผมปล่อยอย่างนั้น จะไม่มีการนำไปขัดไปล้างใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้ามีดเล่มนี้นะครับทุกคน ถ้านำไปขัดหรือนำไปล้าง จะบอกว่า สนิมพวกนี้จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ จะหลุดลอกออกอีกเยอะเลย แต่ผมจะไม่ขัดเท่านั้นเอง เพราะว่าคนที่ชอบ อะไรที่เก่าๆเดิมๆแบบเนี้ยก็มีนะครับ คลิปนี้ต้องรีบอธิบายนะครับ ว่าต้องเข้าบ้านแล้วฝน กำลังลงเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนใบมีดขนาด 7 นิ้วครับ หนาใหญ่เก่าๆโอ้ใบมีดเล่มนี้หนามากนะครับ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบหรือโพยกต้น เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมศิลปะช่างชาวบ้านนะครับ ใครที่กำลังมองหามีดหมอที่ผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันแนะนำเล่มนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนเริ่มมีหยดฝนหยดลงมาแล้ว เนี่ยครับ มีร่องรอยของสนิม มีร่องรอยของกาลเวลา ชัดเจนและสวยงามนะครับ ใครชอบสนใจอย่าลืมโทรมาหามาพูดมาคุยกันได้นะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมยินดีบริการทุกท่านครับ สวยงามมากครับเล่มนี้เก่าๆเดิมๆเลย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ บริเวณรอยต่อของกัน บางท่านจะชอบมาก เพราะว่า ตรงนี้นี่บางคนบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์จุด ตัดสินของมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ สวยงามครับสวยงาม ใครถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแบบชัดๆนะครับ รบกวนไลน์มาที่เบอร์ 721 0959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ผมจะได้ ส่งรูปชัดๆให้ดูนะครับ นี่นะครับรอยจาร สวยงามมาก เห็นหรือเปล่า จารทั้งฝักเลย สองด้านนะครับ ลักษณะสวยงามครับเล่มนี้ แท้ๆเก่าๆเดิมๆยุคต้น เป็นมีดที่สวยงามครบวงจรโหฝนตกแล้วครับทุกคน นี่นะครับ อย่าลืมโทรมาหากันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราจะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนสวัสดีครับ